ดูหน่อยนะไอ้เพราะ ผมจะเพิ่งยกมันนะดูมันก่อนครับมันหมิ่นไหม เพราะไซส์มันใหญ่นะไซส์มันสวยถ่ายได้ก่อนทีนี้นะ เปิด เปิดเดี๋ยว เปิดเบรกให้มันหน่อยเปิดเบรกให้หน่อยครับเปิดเบรกให้หน่อย วิ่งไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวให้ให้มันอันนั้นก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเอาครีมนี่ ให้มันเหนื่อยก่อนก็ได้
ให้มันอ่อนแรงก่อนพี่เด่น
ให้มันอ่อนก่อน
เปิดเบรกให้มันหน่อยให้มันวิ่งได้
อ่าอ่า
โอเค ติดมินไหม
ปล่อยมันสู้ไปก่อนครับยังไม่หมดครับ เดี๋ยวมีตัวเดียวเดินตัวเดียวนะเดินตัวเดียวนะ
ล้างมัน ล้างมานี่
เดินตัวเดียวนะเดินตัวเดียวนะ ระวังนะ
โอ้ยมันยังมีเว้ย
ดูไว้ด้วยนะผ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดินที่เหนียว
โอเคโอเค